สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2564 จัดขึ้นที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านเมืองเก่า หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านยาง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายสมควร ท้านารี เกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์เป็นประธานเปิดงาน การจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ จัดขึ้นเพื่อเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยเตรียมความพร้อมของพี่น้องเกษตรกร ก่อนเข้าสู่การเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2565 โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ วางแผนการผลิต เข้าถึงปัจจัยการผลิต และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด แหล่งข้อมูล การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตนเอง ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง รวมทั้งยังมีนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งเป็นผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาให้บริการความรู้ด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกร ทั้งนี้มีเกษตรกรเป้าหมายจำนวน 30 ราย ภายในงานมีการให้บริการทางด้านการเกษตรแก่เกษตรกร มีการจัดแสดงนิทรรศการองค์ความรู้ด้านการเกษตร พร้อมการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรให้แก่เกษตรกรจำนวน 5 สถานีได้แก่ 1. การผลิตพืช 2. การอารักขาพืช 3. ประมง 4. ปศุสัตว์ และ 5. การผลิตปุ๋ยหมัก สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เกษตรกรจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการทำอาชีพการเกษตรของตนเองต่อไป